สิบเก้า เคล็ดลับอันน่าเหลือเชื่อที่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณ เราพยายามอย่างหนักเพื่อเป็นคนที่ดีขึ้น ฉลาดขึ้น แข็งแกร่งขึ้น แต่เรามักไม่เลือกวิธีง่ายๆ ทั้งๆที่เราสามารถเครียดน้อยลงได้ แถมยังได้ผลลัพธ์เดียวกัน จริงๆ แล้วมีวิธีที่จะทำตามเป้าหมายของคุณโดยไม่ต้องเครียดขนาดนั้นอยู่นะ พวกเรามี สิบเก้า เทคนิคง่ายๆ ที่จะช่วยให้ชีวิตของคุณดีขึ้น รวมถึงเคล็ดลับพิเศษที่จะช่วยให้คุณเข้ากับคนอื่นได้ดีกว่าเดิม สิบเก้า ระดับสายตา เวลาคุณไปซื้อของห้ามขี้เกียจและมองที่ชั้นวางสินค้าด้านล่าง ทำไมนะหรอ เป็นเพราะว่าสินค้าที่ถูกที่สุดมักวางอยู่บนชั้นนั้นยังไงล่ะ เวลาเราเลือกของเราจะมองสิ่งที่อยู่ในระดับสายตา แล้วเราก็มักจะซื้อของที่เราเห็นอยู่ตรงหน้า ผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดจึงวางสินค้าที่ราคาสูงกว่า ไว้ที่ระดับสายตาของคุณ สิบแปด แสงสว่างที่ยาวนาน เทียนจะจุดได้นานขึ้นถ้าคุณแช่เทียนไว้ในช่องแช่แข็งก่อนที่จะเอามาจุดไฟมาใช้ฟิสิกส์ให้เป็นประโยชน์ในชีวิตประจำวันกันเถอะ เมื่อขี้ผึ้งถูกแช่แข็ง มันจะละลายช้ากว่าเดิมถึงสองเท่า ครั้งหน้าถ้าคุณซื้อเทียน คุณก็จะประหยัดเงินไปได้เยอะเลย เจ๋งไหมล่ะ สิบเจ็ด สีของ Google หากต้องการตรวจสอบคุณภาพหมึกพิมพ์ของคุณ ให้ลองพิมพ์ภาพโลโก้ Google ออกมา เราไม่แน่ใจว่านี่เป็นความตั้งใจหรือเปล่า แต่โลโก้ของ Google มีสีหลักที่ต้องใช้อยู่ทั้งหมดคุณจึงไม่จำเป็นต้องค้นหารูปภาพที่มีสีทั้งหมดรวมกันอยู่ ฉลาดจริงๆ สิบหก ทานช้าๆ ไม่ใช่แค่คนที่รักษารูปร่างเท่านั้นที่สนใจเรื่องการลดน้ำหนัก แต่นักวิทยาศาสตร์เองก็สนใจเรื่องนี้เช่นกัน ต่อจากนี้คุณคงจะดีใจที่รู้ว่าน้ำหนักของคุณจะเพิ่มขึ้นอย่างช้าๆ แม้ว่าคุณจะทานอาหารที่มีแคลอรี่สูง ก็ต่อเมื่อคุณทานช้าลง นอกจากนี้ยังมีการทดลองที่ระบุว่าคนที่ทานเร็วจะน้ำหนักขึ้นได้ถึงประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมในหนึ่งเดือน แค่เพราะพวกเขาทานเร็วเกินไป ในขณะที่คนที่ทานช้าๆจะน้ำหนักขึ้น ศูนย์จุดหก กิโลกรัม ดังนั้นก็เคี้ยวอาหารของคุณให้ละเอียดเข้าไว้ สิบห้า ชุดคนดูแลสัตว์ จิตวิทยาอีกหนึ่งข้อที่เกี่ยวกับสัตว์ ถ้าคุณชอบไปสวนสัตว์ แต่สัตว์กลับซ่อนตัวไม่ให้คุณเห็น คุณสามารถแก้ไขสถานการณ์นี้ได้ด้วยการใส่เสื้อผ้าที่เหมือนกับคนดูแลสัตว์ให้สวมเสื้อผ้าที่มีทรงและสีเหมือนเครื่องแบบพนักงานในสวนสัตว์ เมื่อสัตว์เห็นสิ่งที่มันคุ้นเคย มันก็จะไม่ซ่อนตัว โบนัส คุณอาจเห็นสัตว์ตัวโปรดแล้วก็ได้ถ่ายภาพสวยๆของมัน สิบสี่ กล้วยแห่งความสุข ถึงกับมีคนเรียกเจ้าผลไม้สีเหลืองนี้ว่าผลไม้แห่งความสุข ในกรณีที่คุณไม่รู้ เรื่องของเรื่องก็คือ กล้วยเพียงหนึ่งใบในตอนเช้าสามารถทำให้คุณอารมณ์ดีขึ้นได้ถึงครึ่งวันและกล้วยยังช่วยให้คุณรับมือกับอารมณ์ด้านลบได้อีกด้วย คงไม่จำเป็นต้องมีคำอธิบายยาวๆ แค่ลองทานกล้วยเป็นอาหารเช้า แล้วแบ่งปันความคิดของคุณลงในกล่องความคิดเห็นด้านล่าง สิบสาม การออกกำลังกายโดยการดื่มกาแฟ การออกกำลังกายอาจเป็นเรื่องที่น่าเบื่อและค่อยๆกลายเป็นกิจกรรมที่จำเจ ดังนั้นคนก็เลยใช้เทคนิคเพิ่มเติมต่างๆเพื่อเผาผลาญไขมันให้ได้ไวๆ จากนี้ไปคุณก็จะรู้แล้วว่าการดื่มกาแฟเพียงหนึ่งแก้วก่อนการออกกำลังช่วยให้การเผาผลาญไขมันได้เร็วขึ้น แถมกาแฟก็ยังมีราคาไม่แพงและหาซื้อได้ง่ายอีกด้วย สิบสอง ช้อนร้อนๆ โอ้การโดนยุงกัดนั้นแย่มาก อาการคันนี้แทบจะทำให้คุณเป็นบ้าได้เลย แต่ก็มีเคล็ดลับง่ายๆที่เป็นที่นิยมมากในการจัดการกับมันอยู่ คุณเพียงแค่ต้องวางช้อนร้อนๆบนตำแหน่งที่ถูกกัด แล้วคุณจะลืมอาการคันไปเลย ง่ายจนน่าเหลือเชื่อใช่ไหม สิบเอ็ด ความสำคัญของสถานที่ นี่เป็นเคล็ดลับที่สำคัญที่สุดจากรายการทั้งหมด และเราหวังว่าคุณจะไม่จำเป็นต้องใช้มัน เมื่อโทรไปที่ หนึ่งเก้าหนึ่ง ให้บอกตำแหน่งของคุณก่อนเป็นอันดับแรก จากนั้นจึงค่อยอธิบายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หากทำเช่นนี้ คนที่รับสายจะสามารถส่งความช่วยเหลือให้คุณได้ ก่อนที่สายจะสิ้นสุดลง บางครั้งเวลาแค่เพียงเล็กน้อยก็สามารถช่วยชีวิตคุณได้ สิบ งีบหลับ การงีบหลับระหว่างวันช่วยเพิ่มความจำและปกป้องคุณจากโรคหลอดเลือดหัวใจ อย่างไรก็ตามการนอนนานเกินไปก็ไม่ใช่เรื่องดี โปรดระวังในเรื่องนี้ด้วย เพราะถ้าคุณนอนมากกว่า เก้า ชั่วโมง มันอาจทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของคุณเสียหายได้ เก้า แตงโมมหัศจรรย์ นักวิทยาศาสตร์รู้หน้าที่ของพวกเขาเป็นอย่างดี เมื่อเร็วๆนี้นักวิทยาศาสตร์ได้พิสูจน์แล้วว่า แตงโมเป็นไวอากราตามธรรมชาติที่ให้ผลลัพธ์คล้ายกันทั้งในเรื่องการทำให้ใหญ่ขึ้นและการทำให้ผ่อนคลาย แต่ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าคุณควรทานแตงโมมากแค่ไหน และจะเกิดอะไรขึ้นถ้าทานแตงโมมากกว่า หกสิบห้า ปอนด์ในครั้งเดียว ถึงอย่างนั้นก็จำเป็นต้องยอมรับว่าธรรมชาติเนี่ยช่างเอาใจใส่ซะจริง แปด เพลงที่มีเวทมนต์ อีกหนึ่งเรื่องดีๆสำหรับคนชอบเล่นกีฬา หากคุณฟังเพลงระหว่างออกกำลังกาย คุณจะสามารถยกน้ำหนักได้อย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใส่หูฟังแล้วเริ่มออกกำลังกายได้เลย แล้วอย่าลืมกดไลค์วิดีโอนะ ถ้าเคล็ดลับนี้ได้ผล เจ็ด กำมือเพิ่มความจำ คนหลายพันล้านคนได้ทดสอบเคล็ดลับนี้แล้วว่า สมองของคุณสามารถทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เพียงแค่คุณกำมือ ถ้าต้องการนึกอะไรสักอย่างให้ออกเดี๋ยวนั้น ให้กำมือแน่นๆ เพราะการกำมือแน่นๆ จะช่วยกระตุ้นให้สมองดึงความจำที่มีมาใช้ ข้อมูลที่จำเป็นจึงเข้ามาในหัวของคุณได้อย่างถูกเวลา หก มือผู้ช่วย คุณกำลังทำสิ่งต่างๆ ด้วยมือข้างที่ถนัด และไม่ได้สนใจการเคลื่อนไหวที่เป็นไปเองนี้ด้วยซ้ำ แต่ยังไงครั้งหน้า ลองท้าทายสมองของคุณ และทำสิ่งที่ต้องทำตามปกติ เช่นการแปรงฟัน ด้วยมือที่ไม่ถนัดดู เคล็ดลับนี้จะช่วยพัฒนาสมองของคุณ และกระตุ้นให้สมองทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ห้า ชายตัวน้อย เมื่อคุณต้องใช้เวลากับเด็กจำนวนมาก คุณจำเป็นต้องใช้สติปัญญาและความอดทนทั้งหมดที่คุณมี ถ้าเด็กๆเริ่มทำตัวน่ารำคาญ เราก็มักจะอารมณ์เสียและลงเอยด้วยความโมโหจนปวดหัว มีเคล็ดลับตลกๆที่พอจะช่วยคุณได้ก็คือให้พยายามคิดว่าเด็กๆเป็นพวกขี้เมาตัวเล็กๆ ในมุมหนึ่ง การคิดแบบนี้ก็ช่วยให้คุณอารมณ์ดีขึ้นได้ และในทางกลับกัน คุณคงไม่เรียกร้องความเหมาะสมและสมาธิจากคนเมามากนักหรอกจริงไหม เด็กๆนั้นโตไวมาก ในไม่ช้าคุณจะจำเจ้าตัวเล็กที่กำลังวิ่งเล่นพวกนี้ด้วยรอยยิ้มเพราะความคิดถึง สี่ ผ่อนคลายเสียงดัง ลืมข้อห้ามที่ไม่ให้ฟังเพลงเสียงดังไปได้เลย คุณยังสามารถฟังเพลงเสียงดังได้ แค่อย่าไปคิดมากและควบคุมระดับเสียงไว้ แนวคิดนี้มีอยู่ว่า ถ้าคุณฟังเพลงเสียงดังเวลาอยู่บ้าน คุณจะรู้สึกมีความสุขและผ่อนคลายมากกว่าการฟังเพลงในระดับเสียงปกติ ดังนั้นเพิ่มระดับเสียงบ้างก็ได้ และอย่าลืมเต้นไปด้วยล่ะ คุณอยู่บ้านและไม่มีใครเห็นคุณอยู่แล้ว ทำไมคุณไม่ปลดปล่อยสักหน่อยล่ะ สาม สิ่งมหัศจรรย์ของชาเขียว ชาเขียวนั้นไม่ต่างจากสารที่ช่วยกระตุ้นการเผาผลาญชนิดอื่นๆ ที่สามารถช่วยในการลดน้ำหนักของคุณได้ แค่ดื่มชาเขียวสักแก้วแล้วเข้านอน ความลับอยู่ที่ส่วนประกอบของชาเขียวที่ช่วยให้เผาผลาญได้เร็วขึ้น สอง กายบริหารเพื่อการนอนหลับ ความเครียดและการทำงานหนักอาจทำให้คุณนอนหลับได้ไม่สนิท ทุกคนคงเคยอยู่ในสภาวะที่เต็มไปด้วยความคิดและความรู้สึก จนแทบจะไม่สามารถสงบสติอารมณ์และปล่อยหลับไปได้ เรายินดีจะแบ่งปันเคล็ดลับกับคุณ แบบฝึกหัด สี่ เจ็ด แปด สามารถช่วยคุณได้ คุณต้องหายใจเข้าทางจมูกแล้วถึงนับสี่ จากนั้นกลั้นหายใจนับเจ็ด จากนั้นหายใจออกทางปากนับแปด สี่รอบ แล้วคุณก็จะเคลิ้มหลับไป หนึ่ง โยเกิร์ตทำให้รู้สึกสงบ ถ้าคุณรู้สึกกระวนกระวาย ให้ทานโยเกิร์ตที่ปราศจากไขมันกับถั่วสองช้อนเต็มๆดู กรดอะมิโนจะช่วยให้คุณรู้สึกสงบลง แถมมันยังอร่อยมากๆด้วย และนี่คือโบนัสพิเศษที่เราพูดถึงก่อนหน้านี้ ถ้าคุณต้องการทราบว่าคนคนนั้นรู้สึกต่อคุณยังไง ให้พยายามอ่านภาษากายดู การไขว้ขาและกอดอกหมายถึงท่าทางที่ปิดบัง คนแบบนี้ยังไม่พร้อมที่จะไว้ใจคุณ แต่หากคนคนนั้นผ่อนคลายและไม่ไขว้ขาขึ้นมา นี่คือท่าทางที่เปิดเผย ซึ่งหมายความว่าคนคนนี้สนุกกับบทสนทนาและชอบใช้เวลากับคุณ